ทีมไหน จะคว้ารางวัลชนะเลิศในการแข่งขันสุดยอดฝีมือในประเภท เร่งมือกันด้วยนะคะทุกๆทีมค่ะ เวลาไม่รอค่ะ 45 นาทีที่เราเตรียมไว้ให้ และตอนนี้เหลือเพียงแค่20ทีมเลย ในวันนี้นะคะจะเป็นการแข่งขันสุดยอดฝีมือวันพรุ่งนี้จะเป็นประเภทอาหารหวานกันบ้างและวันถัดไปใครที่สนใจเข้าร่วมแข่งขันสามารถลงทะเบียนที่ของเราที่จุดลงทะเบียนได้เลยค่ะ ที่ฉันจะยืนให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ ลุยเลยค่ะ ทุกท่านสามารถมาร่วมเป็นกำลังใจได้นะคะ อยากถ่ายภาพ อีก10 กว่านาทีเท่านั้นนะคะ แอบลุ้นตามค่ะ
ส่วนครับ
ไข่เจียวลุยสวนค่ะ
เป็นสมุนไพรทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เราจะมีบ้านนะครับเป็นเมนูแบบบ้านๆที่หาทานได้ยากเหมือนกันนะแต่ว่าเมนูนี้มานำเสนอ เพราะว่าวัตถุดิบนี้จะอยู่ในจังหวัดชัยนาทเพราะส้มโอสามกว่า
เมนูไข่เจียวทรงเครื่องนะคะ ก็จะมีสมุนไพรต่างๆเสิร์ฟ ลองชิมดูไหมคะ
แต่ที่เคยเห็นก็คือจะเป็นน้ำพริกลงเรือ แต่เรานำมาปรับให้เป็นกลิ่นอายชัยนาท ปลาน้ำจืดที่มีทุกอำเภอทุกบ้านต้องเป็นทำประมง เราใช้ปลานิลปกติจะใช้กุ้งฟู แต่เราปรับมาเป็นของชัยนาทแท้ๆทรงชอบและทรงโปรดมากเมื่อประพาสต้นวัดแล้วก็มีไข่วงเดือนเป็นเครื่องเคียง ครับ
กุ้ยช่ายเราหาไม่ได้จริงๆเพราะอากาศมันร้อนก็เลยใช้ต้นหอมแทนนะคะ
อ่า ค่ะ
จะลองทานดูค่ะ
เอาละ
ไส้กรอกแจ่วหม้อนะคะ คือหอมสมุนไพรค่ะ แล้วก็มีกลิ่นใช่ค่ะ เราเห็นว่าส้มโอเป็นวัตถุดิบที่สามารถหาได้ง่ายในชุมชน
ทุกอย่างนะคะ โอ้โห ทุกเมนูน่าชิมหมดได้เลยค่ะ สำหรับผู้ชมทุกท่านนะคะได้ ชิมไปพร้อมๆกันค่ะ แล้วก็เราได้ให้เวลาให้คณะกรรมการนะคะได้ปรึกษาหารือพร้อมกับได้ธรรมดา ควงเอวกันแบบ 4G การจังหวัดชัยนาทอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะท่านค่ะ
คงจะตัดสินใจยากนะครับ เพราะว่าเอาของดีของท้องถิ่นของตัวเอง มาทำให้มันโดดเด่นยังไง เราจะไส้กรอกอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ
หรือ
จะโดดเด่นเรื่องของน้ำตาลสูตรเฉพาะของเขา
แต่ถ้าวัตถุดิบได้เปรียบตรงนี้น่าจะเป็นร้านเนี้ย เขาจัดเต็ม แต่ก็ต้องดูว่าที่เขาเอาปลา
การจัดเสิร์ฟเครื่องเคียงต่างๆมาแบบ น่าทานมากเลยค่ะท่าน
ใช่แรกๆผมนึกว่าจะเอาเนื้อวากิวทอดไข่เจียวไหม
อุ๊ย <laughs> ท่านมาแกงกันซะแล้ว
มันเป็นการทอดไข่เจียวที่เขาทอดได้ดีอ่ะเขาเอาแจ่วหม้อแหละมายัดไส้ทำเหมือนกับไส้กรอกทางภาคเหนือนะครับ หรือเขาเรียก
ทำเป็นคุกกี้มาถวาย ตอนแรกกะจะมาอาหาร
ยอดฝีมืออาหารคาวในงานเทศกาลอาหารอร่อยจังหวัดชัยนาท ทีม ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะที่2หรือที่3นะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยังคงอยู่กับเราด้านบนเวทีมอบทุกราง ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ และแน่นอนนะคะสำหรับรางวัลชนะเลิศอันดับที่1นะคะปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้ทุกทีมเลยค่ะ มอบพร้อมกันเลยนะคะ และการันตี ในเรื่องของรสชาติอาหารและสำหรับด้านบนเวทีตอนนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทค่ะท่านนทีมนตรีวัฒน์นะคะได้ให้เกียรติมอบรางวัลพร้อมกับนะคะท่านสานนท์เพ็ญแสงท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาท รวมไปถึงท่านคณะกรรมการทั้งสามภาพความประทับใจในครั้งนี้ได้เลยเต็มที่ส่งสัญญาณได้เลยนะคะกล้องไหนเรียบ